มะพุทธเจ้าบ่ได้แม่นเป็นของล้าสมัยอย่างครูบาอาจารย์เพิ่นเว้า เป็นของทันสมัยอยู่ตลอด ที่มันล้าสมัยคือซุมเจ้าเอง แค่นั้นแหละ เฮ็ดเอารักษาศีลเฮา มันก็ บ่ถึงถ้าบ่ รักษาบ่จนเจือก็บ่ได้ศีลเฮา ศีลคือหยังสำรวมวาจากายเฮาสำรวมใจเฮา ให้มันได้ บ่ต้องเว้าหลาย ไปวัดไปว่าหรือว่าอยู่ในสถานที่อีหยังต่างๆนะพยายามอย่าเว้าหลาย อยู่ซื่อๆ เว้าหลายก็ผิดหลายเด้ หนึ่ง ถ้าเกิดเว้าส่อเสียดกันสมมุติเว้าให้กันคนนี้โกรธให้กันแล้วเกลียดเครียดกัน นั่นเจ้าก็ผิดศีล ถ้าเฮาบ่ค่อยเว้า นั่นเฮาก็เริ่มรักษาแล้วได้บัด บ่แม่นต้องไปขอแต่พระเด้ บ่แม่นต้องไปสมาทาน ถ้าเบิดนี่มาขอข่อยก็เบิดเท่านั้น บ่แม่นบ่ละคนละ5ข้อ5ข้อ5ข่อยสิไปขอไผก็บัด แล้วเพิ่นต้องให้พากันสำรวมเอาเพียงแค่ว่าของพระมัน227ข้อนี่คือสำรวมใน227ข้อ ซุมเจ้าแค่5ข้อ ก็สำรวมอันเดียวกันพระก็สำรวมอันเดียวกันบ่เว้าหลายบ่เว้าอยากได้ของผู้นั้นบ่อยากได้ของผู้นี้ พระบ่ให้มีความโลภหลายบ่ให้โอ้เห็นผู้นั้นอยากได้ของผู้นั้นก็เว้าไปเลวอ่ะนี่เจ้าของก็บ่แม่นพระเด้อ เป็นแค่สมมุติสงฆ์เป็นแค่ คนทั่วไปเอามาห่มเหลืองซื่อๆก็เว้าพระบ่แม่นเด้นั่นพระอันนี้หมายว่าผู้ประเสริฐประเสริฐหรือยัง ถ้าเฮายังบ่ทันประเสริฐก็อย่าเพิ่งไปเฮ็ดเกินเลย ซุมเจ้า ก็เป็นพระได้ พระคือในนี้คือพระจิตพระใจนะ ฝึกใจให้เป็นพระ มันสำรวมไว้พยายาม นิ่งๆมาวัด กอบโกยให้ได้หลายที่สุด กอบโกยคุณงามความดีของเจ้าเดี๋ยวเจ้าก็จะได้ไปเกิดภพภูมิที่ดีขึ้น อันนี้ยังเกิดอยู่ ภพภูมิที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ การจะมาเกิดเป็นมนุษย์บ่แม่นว่าจะได้เกิดง่ายๆเด้อ เอาง่ายๆถามซุมเจ้าซุมเจ้าเคยคิดฮอดมนุษย์บ่ เคยคิดว่าจะได้เป็นมนุษย์บ่คิดถึงมนุษย์ เริ่มนะคิดเอาแต่สมบัติ